สวัสดีท้ายปีนะครับผม วันนี้เราอยู่กับลำโพงจากแบรนด์ JBL นะครับผม JBL PartyBox ห้าสองศูนย์ นะครับสำหรับลูกค้าคนไหนหรือคุณผู้ชมคนไหนที่กำลังหาไอเทมสำหรับงานปีใหม่หรือว่าท้ายปีนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นลำโพงที่ตอบโจทย์นะครับ ตัวนี้เป็นลำโพงบลูทูธแบบพกพาแล้วก็มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับผม มีดอกลำโพงอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า นิ้ว สอง ดอก ย่านแหลมอยู่ที่ หนึ่ง นิ้ว สอง ดอกเช่นกันนะครับผม แล้วก็กำลังขับอยู่ที่ สี่ร้อย วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส ต่อมานะผมเราจะมารีวิวรอบตู้ก่อนแล้วกัน ตรงนี้จะมีด้านจับนะผมเอาไว้สำหรับจับเพื่อเคลื่อนย้ายเขาแล้วกัน เพราะด้านล่างก็จะมีล้อนะผมที่สามารถเข็นได้ ส่วนของคอนโซลนะผมหลังตู้ก็จะมีคอนโซลของไมโครโฟนที่เอาไว้ปรับ volume เบส treble แล้วก็ echo ห้าต่อไมโครโฟนนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มเอฟเฟกต์ทั้งหมด สาม ปุ่ม มีปุ่มหรือเขาเรียกว่าตัวเลือกแสงกับเอฟเฟกต์แล้วก็ตัวบิดที่เอาไว้เร่ง volume หรือลดเสียง volume นะครับ ต่อมานะผมก็จะมีตัวของบลูทูธ bass boost แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่ม Auracast นะผม ตัวนี้จะพิเศษหน่อยคือปุ่มที่สามารถเชื่อมต่อกับลำโพงรุ่นอื่นได้ที่มีระบบของ Auracast เช่นเดียวกัน หลังตู้ก็จะมีช่องเสียบ Combo Jack Channel หนึ่ง Channel สอง นะครับ Channel หนึ่ง เอาไว้เสียบไมค์นะครับผม Channel สอง สามารถเลือกได้ระหว่างไมโครโฟนหรือว่าเป็นเครื่องเล่นดนตรี แล้วก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี ซี แล้วก็ Aux In ครับ ด้านล่างจะเป็นช่องสำหรับแบตเตอรี่นะครับผม ซึ่งตัวนี้สามารถเล่นได้นานถึง สิบสองถึงสิบห้า ชั่วโมงนะครับ ก็สามารถตอบโจทย์ของงานสิ้นปีนี้ได้เลยสำหรับใครที่ต้องการแบบว่าปาร์ตี้ตั้งแต่กลางคืนยันเช้าอีกวันหนึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวที่ตอบโจทย์ครับ ต่อมาครับ ล่างสุดก็จะเป็นช่องเสียบ เอ ซี Power ปกติทั่วไป แล้วก็ Party Box นะครับผมยังสามารถ control ผ่านแอปพลิเคชันได้นะผมก็จะเป็นชื่อแอปพลิเคชันว่า JBL PartyBox นะครับ สามารถโหลดได้ที่ Play Store หรือ App Store เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเชื่อมต่อให้ดูนะผมว่าเป็นอย่างไร หน้าตาภายในแอปนะครับ ก็จะสามารถปรับตัวของแสงไฟหน้าตู้ได้นะครับ สีก็สามารถเลือกได้ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มสำหรับปรับเอฟเฟกต์เสียงต่างๆนะครับ เลื่อนลงมาจะมีปรับตรงนี้จะเป็น อี คิว preset นะผมก็จะมีเลือกกันทั้งหมด สี่ ที่เขาตั้งมาให้ แล้วก็จะมีแบบ control เองได้นะครับ edit เองได้ ต่อมาก็จะเป็น bass boost นะครับ ส่วนหน้านี้ผมก็จะเป็นการตั้งค่าปุ่มด้านบนนะผมก็คือตั้งแสงหรือตั้งเอฟเฟกต์บนหลังตู้นะครับ ด้านบนของแอปพลิเคชันก็จะบอกชื่อรุ่น แล้วก็มีการแจ้งแบตเตอรี่ไปด้วย ก็สำหรับใครที่กำลังหาลำโพงสำหรับงานปีใหม่ท้ายปีนี้นะครับผมผมก็ขอแนะนำซีรีส์ Partybox นะผมก็จะมีอีกหลากหลายรุ่นในซีรีส์นี้เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะครับ สำหรับใครที่สนใจลำโพงซีรีส์นี้ไม่ว่าจะเป็นตัวที่ผมรีวิวอยู่ตอนนี้ ห้าสองศูนย์ หรือว่าตัวที่ขึ้นให้เมื่อสักครู่นะผมสามารถติดต่อได้ที่หน้าเว็บ audiocity dot co dot th หรือ ไลน์ at audiocity นะผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ